ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ ก็คือวันนี้ไป เติมสีปากรอบสอง ก็คือไปเติมสีปากฝังสีปากรอบสองนะคะ รอบแรกก็ทำไปช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกา พฤศจิกายนปีที่แล้ว แล้วก็ รอบนี้ก็อ่า ความจริงมันก็ยังไม่ต้องไปเติมหรอก แต่ว่าเราก็คือแบบอืม สองเดือนสามเดือนเราก็อยากไปเติมให้สีมันฉ่ำไปเลยอย่างเงี้ย ก็เลยไปเติม พอไปเติมรอบนี้ช่างก็ บอกว่าก็มันสีที่ฝังไปรอบแล้ว รอบที่รอบแรกก็คือ ติดค่อนข้างที่จะติดดี แล้วก็ มารอบนี้ก็จะไปฝังอีกทีก็อาจจะต้อง ไปเติมประมาณปีละครั้งก็พอ <laughs> เพราะว่าสีปากก็คือเริ่มโอเคแล้ว ตอนนี้มันยังชาอยู่นะ รู้สึกชา เราเป็นคนปากแห้ง เป็นคนที่ค่อนข้างปากแห้ง อ่า ช่างก็แนะนำให้แบบว่าทาลิปมัน ลิปมันหรือแบบ อ่า พวก อ่า อะไรอะ วัสลีนบ่อยๆ เออ ซึ่งทุกวันนี้ก่อนนอนก็จะทาเป็นลิปมันหรือวัสลีนก่อนนอน ก็ช่วยได้เยอะเลย อยากจะบอกว่าร้านนี้ที่ไปฝังมา ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยจริงๆ พวกเธอ ฉันไม่เจ็บขนาดไหนรู้ไหม ไม่เจ็บถึงขนาดที่ว่า ฉันนอนอยู่ฉันหลับอะ แล้วฉันก็แบบสะดุ้งตื่น <laughs> นอนอยู่หลับแล้วนอนหลับให้ช่างสักปาก คือถ้ามันเจ็บมันก็คือหลับไม่ลงปะ อันนี้ก็คือมันไม่เจ็บจนแบบเพลินให้ช่างก็ทำไม ไม่รู้เป็นไร สะดุ้งเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วช่างก็แบบถกมือออก <laughs> ไม่ใช่ขำ ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ค่อยชัดนะเพราะว่า มันชา ยาชาคือดีมาก ดีมากเวอร์ ดีมากๆเลย <laughs> ก็คือรอไปเติมอีกทีนึงก็คือปีหน้า หลังปีใหม่ปีหน้าเดี๋ยวไปเติมอีกทีนึง <laughs> อันนี้ก็โอเคแล้วนะ ก็โอเคกับสีที่ฝังมา รอบแรกก็โอเคแล้วแต่ว่า อืม ก็ไปเติมอีกไปย้ำ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างปากคล้ำมาก เคยเติมมา อ่า อีกร้านหนึ่งก็คือเติมมาประมาณสามครั้งแล้ว มันก็ยังไม่ค่อย แบบเห็นผลเป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ แต่พอมาร้านนี้นะ รู้สึกเห็นแบบพึงพอใจตั้งแต่ครั้งแรกเลย ในเรื่องความเจ็บปวดก็คือมันเจ็บเลย แล้วก็เรื่องสีที่ติด อ่า ใช่ อันนี้ก็สีค่อนข้างจะติด อยู่ สีออก อืม ก็คือโอเค แล้วก็ พึงพอใจแหละสำหรับใครที่อยากจะสัก อ่าหรือฝังสีปาก ก็ถ้าอยากรู้ว่าร้านไหนก็ inbox มาถามก็ได้ <laughs> โอเค ก็บ๊ายบายค่ะ